นี่คือแบบไม่ฟังไม่ได้
การทูบกลายเป็นชื่อที่คนทั่วไปรู้จักเมื่อเธอตกเป็นเหยื่อของขบวนการล่าแม่มดในปี 2552 หลังถูกหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งอ้างอิงข้อความที่เธอโพสต์ใน Facebook โจมตีว่าจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์จนถูกแจ้งความดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และในเวลาต่อมาเธอก็ถูกตัดสิทธิ์เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยศิลปากรและถูกสังคมกดดันไม่ให้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ท่ามกลางกระแสสนับสนุนและต่อต้านการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ก้านธูปกลายเป็นที่สนใจอีกครั้งทั้งจากหนังสือพิมพ์ฉบับเดิมที่นำประวัติของเธอมาเผยแพร่และวิจารณ์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เปิดรับเธอเข้าศึกษารวมถึงสื่อต่างประเทศหลายแห่งเช่นสำนักข่าว BBC ของอังกฤษและหนังสือพิมพ์ Straits Times ของสิงคโปร์ที่ขอสัมภาษณ์เธอในประเด็นมาตรา 112 เธอเปิดเผยกับ Voice TV ว่ากระแสสนับสนุนและต่อต้านการแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 ในขณะนี้ถือเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญเรื่องหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ไทย
การที่112เนี่ยถูกนำมาใช้มากขึ้น แล้วก็ มันไม่ได้จำกัดเฉพาะคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองแต่เป็นทั้งการศึกษา นักวิชาการรวมถึงประชาชนคนธรรมดาก็ถูกเล่นงานด้วยกฎหมายข้อนี้ทำให้กระแสของการแก้ไขกฎหมาย การยกเลิกกฎหมายมันกลับมามีความสำคัญ ในช่วงนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งแน่นอนว่ากระแสต่อต้านการแก้ไขมันก็ย่อมตามมาด้วยทำให้มันกลายเป็น ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ ของประวัติศาสตร์การเมืองไทยเลยก็ว่าได้ค่ะที่มีการนำกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ยมาโจมตีกันเล่นงานกันมากขนาดนี้
เราได้แนวร่วมมากมายอย่างเช่นที่ยืนอยู่
เธอยอมรับว่าไม่แปลกใจที่การโจมตีด้วยข้อหาไม่จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ขยายวงกว้างไปสู่บุคคลในแวดวงวิชาการซึ่งโดยปกติจะเปิดพื้นที่และมีกรอบคุ้มกันมากกว่าคนทั่วไป โดยเธอมองว่าการเรียกร้องเรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมจากนักวิชาการจึงไม่แปลกที่คนกลุ่มนี้จะถูกเพ่งเล็งและถูกขีดกรอบจากมหาวิทยาลัยแต่สิ่งที่เธอแปลกใจก็คือเรื่องนี้เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แปลกใจมากๆเลยค่ะที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นคน ขีดเส้น กรอบไม่ให้เรื่องนี้ไม่ให้เคลื่อนไหวเรื่องนี้ในมหาวิทยาลัย ทั้งที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยควรจะเป็นสถานที่บ่มเพาะปัญญา ควรจะสนับสนุนการตั้งคำถามกับสังคมสนับสนุนการเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองเรื่องวิชาการ หนูก็เลยรู้สึกว่าแบบ ทางผู้บริหารมหาวิทยาลัยน่ะไม่เป็นธรรมที่ออกมา ระงับไม่ให้เคลื่อนไหวเรื่อง 112 คือจริงๆแล้วหนูคิดว่าอาจารย์นิติราษฎร์เองก็ไม่ได้ต้องการจะใช้ชื่อธรรมศาสตร์นะคะเขาเป็นแค่กลุ่มอาจารย์ที่สอนในธรรมศาสตร์ซึ่งบทบาทที่อาจารย์สอนน่ะมันก็เป็นอีกเรื่องนึงกับที่อาจารย์มาเคลื่อนไหว ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเรารู้สึกว่าทุกคนสามารถเคลื่อนไหวได้ไม่ว่าจะ อยู่ในสถานะใดๆก็ตามมันเป็นเสรีภาพที่สามารถกระทำได้
ก้านธูปกล่าวปิดท้ายถึงบทเรียนของเธอว่า กรณีของคณะนิติราษฎร์น่าจะถูกต่อต้านและโจมตีรุนแรงกว่ากรณีของเธอ เนื่องจากในกรณีของเธอนั้น สังคมภายนอกไม่ได้เข้ามากดดัน แต่ในกรณีของคณะนิติราษฎร์คนที่ออกมาต่อต้าน มีทั้งข้าราชการ นักการเมืองจากทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาธิปัตย์ นักวิชาการ ตลอดจนประชาชนทั่วไป ที่เธอมองว่ามีความรุนแรงไม่ต่างกับการรวมตัวกันต่อต้านกลุ่มนักศึกษาของกลุ่มกระทิงแดงและกลุ่มนวพลในสมัย 6 ตุลา 19 เพียงแต่ในปัจจุบันผู้ต่อต้านไม่ได้ถูกจัดตั้งโดยภาครัฐเหมือนในอดีต ทั้งนี้ก้านธูปมีกำหนดเข้ารายงานตัวต่อตำรวจสถานีบางเขนตามหมายเรียกในวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ ปองขวัญสวัสดิพักษ์ Voice TV รายงาน